เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกันนะคะ สวนชิคชิค
เอ๊ะ อันนี้เราไม่ใช่หนังอินเดียนะเนี่ย
เออว่ะ
บนโลกไฮเทคทุกอย่างเล็กลง แต่รักฉันคงยิ่งใหญ่เหมือนเดิม
สวัสดีครับ อ้าว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่นก
Gardena Café ค่ะ คาเฟ่ชิคชิคแถวปทุมธานี
การ์เดน Gardena เนี่ย inspiration มาจากคำว่า garden ที่แปลว่าสวนนะครับ สวนสวยงามมากเลยนะเราแล้วก็เมนูเด็ดๆของเขาเยอะแยะมากมาย มีกาแฟนะแล้วก็มีเนี่ยน้ำพริกกุ้งสดนะครับผม แล้วก็อย่างที่เราบอกขนมจีนน้ำยาปู แซ่บหลาย
ร้านนี้สายใต้ต้องมา
เดี๋ยว พี่นกเคี้ยวเคี้ยวหมากเอ้ยไม่ใช่เคี้ยวบุหรี่หน่อยไหมครับเนี่ย
ทาปูนให้ฉันนิดนึง <laughs> เออจิ้มปูนให้ฉันนิดนึง
<laughs> อันนี้ ที่ร้านเขาก็มีขายของแบบนี้นะครับ รวมถึงเกมด้วยเกม
<laughs> ใช่เขามีเขามีของเล่นแบบว่า เฮ้ยไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหนอะ limited มากอะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะ อันนี้เป็นอะไรอะ
คืออันเนี้ย อันนี้แบบเป็นเกมเลื่อน
เลื่อนๆใช่ไหมเรียง
คล้ายๆ puzzle
เรียงลำดับให้ถูกต้อง
ใช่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 
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรเป็นเกมบีบๆอะแล้วมันก็จะเดินทางไปตามแผนที่อะที่อยู่ในเลขเนี้ย
อ๋ออย่างนี้เหรอ อืมนี่นะนี่นะ มันจะมีเป็นแบบเป็นลูกๆเม็ดๆเนี่ยนะครับ
อืม คือจะบอกว่ายุคดิจิตอลเนี่ย
เอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมา
หาไม่ได้นะคะยุคดิจิตอลไม่มีนะอันนี้คือ
มันเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะพวกนี้
limited สุดๆอ่ะเออ
มีกิจกรรมทำแน่นอนที่นี่ ไอ้ เออ เนี่ยโหมีโต๊ะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับในการเล่นฟุตบอลมาสู้กัน
กินอิ่มก็มาเล่นต่อ
แล้วก็
ข้างในก็ยังมีอีกเออ
ด้านนี้เป็น โต๊ะอะไรเอ่ยโต๊ะพูลหรือเปล่าครับหรือสนุกเกอร์
โต๊ะพู
นะครับ กิจกรรมมากมายอันนี้ไม่ใช่ชิงช้านะแต่นั่งถ่ายรูปเหมือนชิงช้าเป๊ะเลย
เชือกจะขาดไม่พ้น
อ๋อในนิดนึงครับอันนี้เชือกหนาดีนะแล้วดูทางด้านนี้
แล้วเราก็สามารถเป็นแปลงร่างเป็นนางฟ้าได้ด้วย
โอ้โห ทรี ดี Art สุดยอดมาก
พร้อมบินค่ะพร้อมบินกินกาแฟเสร็จก็บินกันเลย
นี่
ค่ะนอกจากศิลปะที่ชิคๆในร้านนี้แล้วนะคะเขาก็ยังมีกิจกรรมให้เรามายิงตุ๊กตาเล่นกันอีกด้วย
อ่าพี่นกยิงก่อน
นะคะ ลองดูนะว่าเอาสีไหนดี ฉันเอาสีแดงแล้วกัน ไอ้ยา
โอ้ ย
โดนแต่ไม่ล้ม
ตาหนึ่งพี่นกสีอะไรครับ พี่นกสีอะไร
เอาสีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ไอ้ยา
<laughs> มันไม่ออก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
บอดบอด เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกันนะคะสวนชิคชิคศิลปะที่อยู่ในสวนณคาเฟ่แห่งนี้ อันนี้ภาพแรกนะคะ
ถัดมาครับจิตรกรรม รถเวสป้า นะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสนูปี้ มีโต๊ะพูลนะแล้วก็มีฟุตบอลอย่างนี้เลยให้เราเล่นกันกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่นี่นะครับแล้วก็มองกลับมาที่แสงสีเขียวด้านนี้โอ้โหต้นไม้ขอซูมขึ้นไปหน่อยโหต้นไม้ใหญ่มากร่มรื่นนะครับ นี่ เอะ อันนี้เราไม่ใช่หนังอินเดียนะเนี่ย
เออว่ะใช่
ดูจากต้นไม้
คังคูใบขึ้นมา
เป็นไงบ้างครับต้นไม้พี่นุ
เฮ้ยต้นไม้ที่เนี่ยจะบอกว่าเขาดูแลดีมากๆค่ะเป็นต้นไม้ที่แบบใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากๆด้วยนะ
อืม
คือพี่แดงที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยแกรักสวนที่นี่มากอะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะสดชื่นมากๆแล้วก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยค่ะ
อืม อ้าวจริงๆเหรอครับเนี่ย
อันนี้ต้องพี่นกนั่งนะถ้าพุฒนั่งก็อาจจะเชือกมันอาจจะ
อืมก็แข็งแรงอยู่นะครับเขาก็
<laughs> เขาก็ดูแลด
นะแต่ก็ค่อยๆแกว่งนะโอ้โห
ี นะคะ
บรรยากาศคือต้นไม้มันใหญ่ขนาดที่ว่าเอาชิงช้ามาผูกได้สบายๆมั่นคงเลยนะ
ชิลเลยอะ ฉันนั่งยาวเลยได้ไหม
อืมบรรยากาศดีมากนะครับ
สุดๆอะค่ะแล้วก็สนามหญ้าเนี่ยคือร่มรื่นมากอะคือเป็น
ก็อยาก
outdoor ที่แบบว่า สดชื่นอะไม่รู้จะบอกว่าไง
จริงครับ
แล้วก็อยู่ใต้ร่มไม้ที่แบบใหญ่มากค่ะปลูกกันมาเป็นสิบสิบปีอะดูขนาดต้นแล้วนะ
อืม ครับ จริงครับโหบรรยากาศดีดีพักผ่อนหย่อนใจมาตรงนี้มา
อืม ม้าไม้สุดชิค
นี่สุดยอดมากเลยอยากให้มาลองกันนะครับที่นี่
อันนี้คือม้าหลังแอ่นนิดหน่อย
อืม
พี่ดาคะวันนี้มา Gardena Café แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ก็ดีนะคะ อากาศดีค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ อือฮึ
อืมชอบอะไรที่นี่ที่สุดคะ
ที่นี่ก็ชอบบรรยากาศนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ทานเมนูอะไรไปบ้างจำได้ไหม
อา ก็
เอ้ยเมื่อกี้ผัดกระเฉดก็อร่อยนะกระเฉดกุ้งเนาะ
อา ๆใช่ ๆ ๆนะ
อืม
อือฮึ
จริงที่นี่เป็นอาหารแนวไหนอาหารแนวภาคไหน
ในรูป
จริง ๆ ก็ได้ทุกภาคค่ะ
อืมออกแนวใส ภาคใต้แล้วก็อินเตอร์
อือฮึ ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะ
สำหรับที่ตั้งของ Gardena นะครับ ตั้งอยู่ที่ ห้า แยกบางคูวัด วิ่งจากถนน สามสี่ห้า ครับเลี้ยวเข้าถนน สามศูนย์เจ็ด มุ่งหน้าไปยังตัวเมืองปทุมธานี แล้วก็จะมีซอยเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าซอยบางคูวัดปทุม สาม ก่อนถึงปั๊มปตทครับ เข้าซอยนี้ไปให้สุดเลยก็จะพบกับคาเฟ่ร้านอาหารที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติแบบนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้คลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ พี่นกนพรัตน์ครับ พิธีกรร่วมนะครับ ที่พา ร่วมกันพาทัวร์ประสบการณ์นี้ แล้วก็พี่เหน่งสุประชัยนะครับ ในการที่เป็นตากล้องถ่ายรูปสวยๆนะครับ และท้ายที่สุดก็ขอบคุณพี่แดงครับผมเจ้าของ Gardena Café คาเฟ่ชิคๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่อง Civilize ไอ ที ด้วยนะครับ ว่าแล้วก็คอยดูว่า Civilize ไอ ที จะมีคอนเทนต์อะไรนะครับผมมาให้ดูกันอีกนะอ๋อก็ติดตามชมกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ